สวัสดีจ้าแฟนคลับทุกคน คลิปนี้ยายจาไมก้า พาม่วนเด้อจ้าเด้อ หลังจากยายมาแต่หากบแล้ว กบยายลอกไว้ ยายก็มาทอด ยายก็สิตำป่น ตำป่นแห้งกินข้าวเว็นกับตาทอง แซ่บๆไปเลยมื้อนี้ นี่ อยากจะบักพริกมาใส่เนาะพี่น้องเนาะ สวัสดีจ้า ยายสิมาตำเองเลย ตำกบ ยายทอดไว้เลย ยายสิกินข้าวเว็น ผักบัวยายก็ใส่แล้วนี่ แจ่วกับแกงข้าวโพด ยายก็จะเอาพริกผงลงไป ใส่นิดๆ ยายหิว หิว หิว <laughs> หนวกหูก็ขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ ญาติเขาเฮ็ดเตียง น้องสาวเฮ็ดเตียง น้องสาวทำเตียง ใส่ผงชูรส ใส่หลายแซ่บหลาย ใส่น้อยแซ่บน้อย พี่น้องเนาะ นี่ กบนี่ ได้มานี่ เฮ็ดหยังก็แซ่บหมดเนาะพี่น้อง แม้แต่อ่อม แม้แต่แกง นี่พี่น้อง น่ากินบ่ น่ากินบ่พี่น้อง แห้งๆสิเลยแซ่บพี่น้อง ตำป่นแห้ง ปิ้งมาทอดกะ กูเนี่ยปิ้งมาตำกะแซ่บ ทอดมาตำกะแซ่บ ต้มกะแซ่บ อีสานบ้านเฮาเนาะพี่น้อง เบิ่งยายซีมเบิ่ง ยายสิซีมเบิ่งพี่น้อง แซ่บพี่น้อง พอดีเลย หมดแล้วพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ ตาทองก็เฮ็ดเวียก นี่พี่น้อง นี่ป่นยาย นี่ยายป่นแล้ว ตัวนี้ก็เหลือป่น <laughs> มาเด้อพี่น้อง มากินนำยายเด้อ สู่ผู้สู่คน ตัวนี้ก็แกง ตัวนั้นปลาแดกตาทอง นี่ผักมื้อนี้สิกินแซ่บๆไปเลย
มา น้อง อ้าวพี่น้องมา
มา
สวัสดีครับพ่อยังเจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเด้อพี่น้องมาเด้อนี่ยายเฮ็ดแล้วเสิร์ฟเอิ้นแม่มากินน้ำ
แกงกันแล้วคำยังไง
เด้อจ้า เอาแม่เฒ่านี่ตัวนี้ป่นแห้ง ตัวนี้ป่นแห้งเขากับต้มข้าวเปียกให้แม่ทวด นี่แม่เฒ่า
ที่เขาเปียก
เหลือจาก ต้มแห้งอันนี้ต้มอันนี้เนี่ย
เลยจากต้มแห้งจะได้ตะปน
ตะป่นแห้ง
มันครบแหง
กบแห้งคือหามา นี่จ้ะ วิทย์ให้แม่กินก่อน มาแฟนครับทั้งในหรือต่างประเทศมากินได้ยายเด้อ
ที่สำคัญแซ่บ
แซ่บๆเขาเว้นหลัง ไปหา กบกะ มื้อนี้ได้ตัวเดียว
เดี๋ยวอยู่ข้างหลังก่อน
เสียอยู่นี่เนี่ยก็แกะมันบ่เป็นหยังดอกแม่เฒ่านี่ มันมีแต่สีหมูนี่
โอ้ มันก็
นี่
โค
เอิ้น พี่เอิ้นน้องมากินอยู่ หาเพิ่นเฮ็ดเวียกเพิ่นมาแม่เฒ่าเฮ็ดเวียกอยู่
เดี๋ยว
เฮ็ดงานอยู่ไก่ปีใหม่ โอ้ย มา แซ่บๆดิ แม่นี่ก็แม่เฒ่าแซ่บดีเด้
ยิกให้มันมู เรียบยิก
อ๋อ
อยากที่หวานหวาน
เนาะ
แซ่บแซ่บพี่น้องมา โอ้ยแซ่บ
แค่นี้เขา
ฮะ แก่ยังก็แก่ยังวะ
จับใจบ่
ตั้งใจ
ใช่
นี่แม่เฒ่ากู <laughs> ลูกชิ้น เอาไม่รู้สิ อยากให้มันกินมารู้มั้งกิน กดอ่ะ มันก็กิน ยังไง
ก็เป็นจับชายเลย
จะต้อง
อืม
จะบ่มักกินนี่จ้ะจะมักกินตะปนจ้ะ
มักเนาะ
มา มื้อเนาะ หาเดือนมื้อนี่ หาเขียนมื้อนี่มือแห้งอีหลีพี่น้องเอ้ย หากบไปล่ะหากบมือแห้งอีหลี มันหาหมดแต่เลยแม่เฒ่าหาหมองนั้นมันหมดแม่เมื่อวาน
ว่าคนกับย่างมันกับเม็ดเขาติดมือเต็มเลยพี่น้อง
เมื่อวานลุยไปเลยมื้อนี้มันบ่มีเด้ ไปได้ตัวเดียวแม่เฒ่า
นี่ขอไว้เต็มหม้อ กินหน่อยก็มาหอดใจ
ฮะ
กินหน่อยก็มาหอดใจ
หอที่ ท่านมาหอที่ขอนะข่อยก็บ่ฮู้คือกัน หุงเต็มหม้อเอาไว้ ให้อัน กินได้หลายว่ะ หุงแล้วแรงเลย
แล้วจะกินเด็ก
เออข่อยหุงมาดินแม่มื้อนี้แม่เฒ่าหุงแล้วแรงเลย
หุงหม้อหุงหม้อ
หุงข้าวหม้อดิน
บ่แม่นหม้อดินได้นี่
เขาเอิ้นหม้อหยัง
มา
มามาเขามาจ้ะ
น้ำโคกแข็ง
โอ้ยโทษแม่เฒ่า เอามาแล้ว
สวัสดีจ้า แม่คือข้าวแซ่บ
แซ่บๆเลย
อิ่มตอนได้ละเก็บน้ำพอ
แต่ท้องยิ้มล่ะโอ้โหกินเร็วค่ะ มาครบเลยตัวเดียว มันมือมีมือมันมือมานะเดี๋ยวน้องจะตุนเนาะ
มาจะมือซื้อข้าว
มันมาดูมือที่ตัวเราดิ นี่อันนี้มาตำปูนแห้งเสียบดีเนาะ
น้ำเขียดทอดเขา
แกให้แม่เฒ่าอ่ะ
อืม
ได้แล้ว
อืม น้ำมัน
แล้วนี่ ก็มักแต่ทองคือปลาแดก
ปลา
ปลาแดกคือปลาร้า โอ้ยแซ่บเด้พี่น้องเด้ เอาปิดให้ก่อนก่อนเท้า พี่น้องแซ่บเด้อดีป่ะ
ยังเลย ยังเลย
พ่อเต่ากันยังอ่ะ ก่อนไปหาออกกันยัง สู้ไม่เต่าก็สู้ <laughs> คนเต่าก็ต้องสู้ชีวิต เดี๋ยว
เออเอาเสียน้อง
นี่ก็ เขาไป เอาไปกิน ครับ ลูกสาวลูกเขยเด้อจ้ะ
ไป
ไปแล้ว
ไปส่งของเลย
บ่ ไปหาก่อนเดี๋ยวสิมาส่งของต่อทำงานต่อ อันนี้เลยเนาะพี่น้องชีวิตบ้านเฮาต้องทำมาหากินเนาะยายโต
อืม
ทำมาหากินทุกผู้ทุกคนก็บ่ทำก็บ่ได้กินยายก็ทำมาแล้วก็มาเฮ็ดให้กินให้มาเฮ็ดให้ พี่น้องเบิ่งกินจังได <laughs> อีสานบ้านเฮากินรวมพี่รวมน้องจังซี่แหละ กินบานๆแซ่บๆ เจียวแซ่บดีเนาะ เบิ่งที่ละตูด มันนี่กูหุงหมอ <laughs> เบิ่งที่ละพี่น้องยายหุงหมอดิน เต็มหมอเนี่ยหุงแล้วแรงเลย เนาะพี่น้องเนาะ
ทานทาน
เขาเอิ้นหุงทานนั่นแหละหุงหมอดินบ่แม่นหุงหมอไฟฟ้าเนาะยายตูด พอกันกินเร็วค่ะ กาทอดก็อิ่มแล้วยายโตก็อิ่มแล้วเหลือแต่ยายกับแม่ พากันกินสา
ต้องปัดเอาเลยเจ้า
พากันกินสาเนาะพี่น้องเนาะ บ่มีแขวเด้ก็คอยหยิกกินเนาะแม่เฒ่า <laughs> ยายก็บ่ กินอ่างโดนดอกเนาะ ลองดูก่อน ยายเจ้ แกงนี่เขาเอิ้นแกงอิหยังวะ
ใช่
แกงแตงใส่ เปื่อยดี ยายกินตั้งแต่ผักเปิ้นเปื่อยๆ
เปื่อยดีกับผัก
ยายก็อยู่บ่ได้กินอ่างโดนดอกเนาะจ้ะเนาะก็ชอบคลิปยายคลิป ยายเฮ็ดกินเฮ็ดอยาก
กินข้าวเว้นนี่แหละ
ที่เขาเว้นถือกระสอบไว้เพียงแค่นี้เด้อจ้าเด้อ แฟนคลับทั้งในหรือต่างประเทศขอบคุณทุกกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์จากยายโดยดีเสมอมา ถ้ายายผิดพลาดประการใดยายขออภัยด้วยจ้าสวัสดีจ้ารักนาทุกคน จะคอยติดตาม
สวัสดีครับ
คลิปยายต่อไปได้เลยจ้ารักนาทุกคนจุ๊บๆขอให้แฟนคลับอยู่ดีมีแห้งสุผู้ทุกคน
ปีใหม่
เด้อจ้านี่ขึ้นปีใหม่นี่เนาะแม่สาวเนาะ
ให้เจริญทุกผู้ทุกคน
เออ
ก้าวหน้าอยู่ดีมีแห้ง พระเจ้ารักษาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์คุ้มครอง ลูกเต้าลูกหลาน ที่ดูแลที่ได้เบิ่งได้แนม
อ๋อเออ